ทำปีแทนฉันทำงานแทนฉันใ่หนี่ไปเลยเลยทำไมทำไมต้องเป็นรรยด้วยล่ะมันเป็นหน้าที่ของพวกเธอไม่ใช่หรอก็เพราะว่าเธออ่ะมีสวยยังไงล่ะเธอ่ะจะต้องทำงานแทนฉันหรือก็ไปเก็บฉี่อย่างที่โถฉันด้วยนะด้วยไม่มีใครมาเขวยใ้เธอหรอกหยุดตรงนี้นะนี่มันเสียงเป็นจิ้วเจ้าปลือะไรอย่าดนี้นี่มันคนสองคนกำลังทำอะไร หนูไม่ได้ทำนะครับอผมเห็นอยู่แล้วที่คุณทำอะไรทำไมพวกคุณถึงการแกล้งแคลได้มากขนาดนี้ไม่ได้ทำจริงๆค่ะก็เขาว่าก็เลยเอาไงไนานไปให้เขาทำเฉยๆค่ะผมเห็นอยู่ว่าคุณนี่่างก่นแกล้ง,ลงโหแผลผู้แม่สงสารพวกเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะครับคุณจะมายัดยึดยงแบบนี้ให้กับแคลนแล้วคุณนึกการแกล้งเขาแบบนี้ตลอดไม่ได้ต่อไปถ้าผมเห็นอีกว่าพวกคุณทำแบบนี้ผมจะยิบคุณ คุณจริงเลยเย้คผมไม่เห็นเลยนะขอบคุณนะคะบอสคุณช่างน่าสงสารจริงๆแพรขอบคุณนะคะบอสถ้าไม่ได้บอสแพรแย่แน่เลยค่ะโว่าไปมอสของเราก็ทั้ง่อทั้ง้วยดูเหมาะกับฉันนีเนาะ ไม่ได้ชอบเธอก็ได้นะอยากเธอจะไม่รู้อะไร้ารีไงมาเขียนชันใช่ใช่าใายงานเธอใช่ไหมไปที่ต๊ะสนมาาแล้วก็ไปเก็บขออยะด้วยแล้วก็จะมีงานเลียงบริษัทบอกเลยงานเนี้ยจะต้องเกอสุดเธอที่แหวนโโหน้อยพูดง่ยสงสาร <c oughs> ชีวิตของเธอทัอง้งเจอกับเพื่อนร่วมงาน โอ้ย oh. ทำไมทำไมนะ <c oughs> รอ้องไห้ทำไมนใหญ่ขี้เรู่เลยทำไม <c oughs> ทำไมฉั <c oughs> มถึงไม่ใช่คอนอืะะ่นเขาว่าไม่เคยทาขี้เลยเหรอไม่เคยเข้าคลินีกต้องไหมไม่เคยแล้วอยากสวยหรือเปล่า แักสวยสักครั้งหนึ่ง,งออครั้งนี้ฉัน,นัน่งบุรีไม่ไหวแล้วเธอเนี่ยาน,นาจับภายในอยู่แล้วสุดนเรนอานจับภายนอกให้อาริเซ่เป็นตัวช่วยสิฮะรับไปว้า อันนี้ก็หนาว่หหนาวนางฟ้าเอามาจากที่นี่นั่นเองจา้าโอ้โหตายแล้วนะเดี๋ยวรีบลงออไปใช้ก่อนนะคะคุณนางฟ้า เทามากนะเดี๋ยวนาฟ้าช่วยครีมเกาหลีอันเซนต้องมาตุออกกันหน่อยแล้วค่ะมามา <c oughs> อาวจริงแล้วแล้วอะไรอีกสักทีม่บและวฉ <c oughs> ันใดนั้นที่งานเลี้ยงเต้นรำ

ทำไมแพถาามรพถึงได้ดูห้้เขาวใสมีออร่าทำไมแพรถึงได้ผิวดูชุ่มช่ำดูมีความชุ่มชื้นขนาดนี้ <c oughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับแพรหรอครับขอบคุณนะคะบ,บอส ที่เห็นคุณค่าในตัวฉันนะคะแต่ว่าขอบคุณอลิเซ่ที่ช่วยแก้ไขปัญหาผิวเพราะว่ามีอลิเซ่ทำให้ฉันมั่นใจในผิวนัง่งฉันไดทุกวันค่ะสุดยอดมากๆเลยครยับแพรคุณสวยจากภายนอกส่งมาทิ้มภายในมันช่มงนสวยจริงๆขออนุญาตเต้นรำกับผมสักเพลงได้ไหมครับได้เลยค่ะบอสโอ้ god ไม่น่าเชื่อเลยไปเดาะไปกันดีกว่า <c oughs> ไป่ะไปเด แล้วไปไหนนะไปนี่มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบนะคนที่งามทางไทยไงและไายนอกก็จะรับสิ่งดีๆแบบนี้ละค่ะนางฟ้าขอส่งต่อเผลิตภัณฑ์ดีๆแบบอันเซ่ให้ทุกคนมั่นใจในผิวเพราะอันเซ่ผิวที่ใช่มั่นใจทุกวัค่ะตั่อไปไ้ะคอุ๊นาฟ้าจริงอันเซ่ผิวที่ใช่มั่นใจทุกวัน